ตะลุงก็ได้เข้ามาสั่งต่อจากพวกเราสั่งเสร็จปุ๊บสั่งทีหลังนะแต่พวกนี้ยังไม่ได้นะพนักงานเขาก็ทำแล้วก็เสิร์ฟเอาแก้วมา
ลุงเลย เอามีวางสามแก้ว
เอาวางไว้3แก้วแล้วไงต่อ
เออแล้วเขาอ่ะ
เขาก็เรียกคิว
เออไม่เรียกไม่เรียกแล้วลุงอ่ะก็หยิบหลอดแล้วก็เท
เหรอ อ่ะแก้ววาง
คือเขาวางไว้ก่อนเขาวางแล้ว
เออวางไว้ก่อนแล้วเขาไม่เรียกใครสักคนเลยลุงก็หยิบหลอดจิ้มเลยดูดดูด ไม่ถามแล้วก็ทำอย่างนี้ด้วย
วันที่2ของการเดินทางครับกว่าจะถึงใต้เราจะใช้เวลาเดินทางกี่วัน <laughs> แล้วแต่ละคนคือสัมภาระเยอะมาก
เหมือนบ้านหมอฟางอะ
อ่ะ
แต่ละคน
ไป
100 กว่าชิ้น
เปิดเลย ขนของขึ้นเลย เราไปชาร์จแบตอะไรมาเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเดินทางของเราพวกเราอาจจะเที่ยวไปเรื่อยๆแวะไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจากออกจากกรุงเทพเนี่ย แล้วก็จะมีไปคุยงานไปรับเพื่อนที่สุวรรณภูมิเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไป ราชบุรี ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้ไปนอนที่ไหนเพราะว่ายังไม่มีจุดหมายปลายทางในการแวะเลยหรือว่าอาจจะยาวไปใต้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
เอาอันนี้นะ โหหมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้เติมมาได้หรอ
ไป
มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งไม่ว่าจะไปไหนอะไรยังไงมันก็จะหลับอยู่อย่างนั้นเดินทางมามันหลับตลอดมาถึงคอนโดหลับก่อนคนอื่นตื่นที่หลังขึ้นรถปุ๊บยังไม่ทันไรเลยหลับอีกแล้ว หลับอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห
ก็มึงขับรถหน้าเวียนหัว
อันนี้ไม่ได้ซ้อมนอนนะ ซ้อมตาย
จริงๆอ่ะชอบนอนไม่ไปนอนวัดนอนโรงพยาบาลนู่น
มึงนอนทำไม กูที่นอนกลางคืนกูก็นอนไม่หลับค่ะ เสียงฝนอยู่นั่นไงค่ะ ตกแม่มันทั้งวันทั้งคืน
ที่มึงนอนไม่หลับไม่ใช่ละค่ะมึงนอนมาทั้งวันแล้วค่ะ จะมานอนหลับอะไรก่อนหนู
สะดุ้งตื่นมาเอาหายไปพักนึงเอาตื่นอีกทีเอาดังอีกแล้วชิบหาย
แล้วเขารู้ตัวด้วยนะ
รู้
เขารู้ตัวแบบว่าลุกขึ้นมาปิดอ่ะพอปิดยังไม่ทัน1 วินาทีเลยกลับมาเปิดอีกอะ
เดี๋ยวคนดูงงคือแม็กเวลานอนแม็กชอบเปิดเสียงฝนนอนแล้วมันจะมีสมาธิมันทำให้หลับลึกแต่คนอื่นเขาจะไม่ชอบเขาจะรำคาญ
นี่ก็ว่าห้องไหนเปิดน้ำทั้งวัน น้ำมันไหลๆนักหนาวะ
โคตรจะดังแล้วอยู่ข้างหูเลยเมื่อคืนนะ
แล้วเดี๋ยวนี้อีตั้มมาชอบแอบมาตื่น มาปิด
ปิดแล้วยังไม่ถึงวินาทีแม่งเปิดอีกแล้ว นี่ฮะ
คือ สมองเราจะโฟกัสแต่เสียงฝนทำให้เราไม่ไปโฟกัสเสียงที่มันเราเป็นคนที่ตื่นง่ายถ้าได้ยินเสียงหมาเสียงแมวเสียงหลังคาลั่นเสียงอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกตัวทันทีแต่ถ้าเป็นเสียงฝนนะจะทำให้หลับสนิท
บางคนเขาอาจจะฟังเสียงอื่นก็ได้
คือที่เปิดอ่ะรำคาญเสียงกลค่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงมึงเสียงอีตัวข้างหลังจ้า
โอ้โห เมื่อวานเจอลาวมากซ้ายขวาเนี่ยแข่งกันเลยอ่ะกว่าจะได้นอนอ่ะคอกคอกคอกซ้ายขวา ไม่เก็ตไง
นี่นั่นแหละโอ้
นี่ขนาดนอนไม่หลับเนาะ
เอาแล้วนอนไม่หลับ
ขนาดนอนไม่หลับโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยใครเนาะ
ถึงแล้วครับที่คุยงาน
เดี๋ยวขออนุญาตไปคุยงานก่อนนะครับ เรามีคุยงานเรื่องช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย เป็นผลไม้อบแห้งนะครับที่ เป็นแบรนด์ใหม่ที่เรากำลังจะทำนะครับมีหลายตัวเลยอันนี้อย่างนี้เป็นส้มพีชอย่างเงี้
มีพีช
ยน่ากินมากนะฮะหรือจะเป็นสตรอเบอรี่ก็มีนะครับแบบนี้
อ่า
ไป
ไป
โอเคทุกคนตื่นตั้งแต่6 โมงเช้านะตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลยนะครับขณะนี้เวลาเที่ยง 40นะครับเรามารับสมาชิกของเราอีกหนึ่งคนนั่นก็คือ คุณปีใหม่เจ้าของบริษัทโกวีซ่ารับทำวีซ่าทั่วโล
ร้อนแล้วเนี่ยจะถึงกี่โมง
ก ทำไมต้องคุยเสียงดังล่ะ นี่คือสมาชิกคนที่5ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันแล้วอัปเดตนิดนึงเมื่อกี้เราไปคุยงานกันมาแล้วนะครับเรื่องของตัวผลไม้อบแห้งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็แวะมารับเพื่อนที่ถนนกิ่งแก้วนะครับอยากให้ทุกคนรอติดตามชมมากๆนะครับเป็น
วางกับพื้นได้ปะ
ผลไม้ของเรานะครับผลไม้อบแห้งนี่เป็นผลไม้อบแห้งของจริงเลยนะทุกคนดูดิ ดูสัมภาระมันหนึบก็มี นะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเนี่ยแหละก็ขับเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ค่ำไหนนอนนั่นหรือแบบว่าหิวตรงไหนก็กินตรงนั้นเดี๋ยวตามกันดูแล้วกันว่าเราจะพาแวะจังหวัดไหนบ้างเที่ยวตรงไหนบ้างเราจะไปนอนตรงไหนเที่ยวแบบไม่มี plan ครับไม่ plan เที่ยอะไรเลยด้วยซ้ำ ไป plan เอาหน้างานไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบพวกเราบ้างเราชอบเที่ยวกันแบบนี้
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตก็ไม่มีแผนเยอะ
นะ ถู
เที่ยว
กอย่ามาถามหา plan อะไรจากพวกเรานะฮะ ไปกันต่อ
โกโก้
ตอนนี้มาแวะทานข้าวนะครับที่สมุทรอะไรนะ ที่นี่ชื่อว่าสมุทรอะไรนะ
ครัวสมุดคลองโคนสมุด
ของโคน
สงคราม
สมุทรสงครามนะครับ
ไม่ต้องพูดให้มันเป็นพิธีกรมากไม่ใช่ดาราช่องเอ็ด
ร้านบ้านไม้ชายเลน
กินข้าวอีสัตว์แล้ว
เนี่ยอันเนี้ยคือร้านนี้ บ้านไม้ชายเลนรีสอร์ทนะครับ ร้านใหญ่เวอร์ ร้อนมากด้วย ขณะนี้เวลา บ่าย 2:45นะครับ ไป หาอะไรข้าวกันก่อนนี่ข้าวมื้อแรกเลยนะยังไม่ได้กินข้าวกันเลย ร้านอาหารเขาก็จะมีที่พงที่พักอะไรอย่างนี้ด้วยนะโอ้ยปลาเต็มเลย ปลาเพียบเลย ไม่รู้อันนี้คือปลาหมอคางดำปะ เดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้คือปลาหมอคางดำไหม อันนี้คือปลาหมอคางดำปะ
โอ้โหดูมันหิวอ่ะ
ฮะ
หมอธรรมดา
มันเหมือนคางดำเลยนะ
อุ้ยเยอะมากเลย
คือเหลือแต่ปลาหมอด้วยอะปลาอื่นไม่มีเลยอะ
ปลาหางยุง
คือ แคะแคะ คือหิวกันจัดสั่งเยอะมากแต่ไข่เจียวน่ากินนะไข่เจียวปู
ไข่เจียวฟูมากอะ
เจียวปู
ปูจริงๆ
ใช่ดูนี่เห็นไหม น่ากินน่ากินใช่ปูครับ
เอาเนื้อปูเหรอนะ นึกว่ากระเทียมโอ้โห
โอ้โห ซัดเลยแต่เหมือนจะเป็นไข่เป็ดนะดูจากสี แล้วก็อันนี้ยำมันเหรอชะครามเหรอ
ใช่ยำใบชะครามกุ้ง
เอาลุยเลย
ไปกิน
เลย เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะเวลาออกมาเที่ยวต่างจังหวัดคืออะไรรู้ไหมเวลาหิวหิวแล้วหาร้านข้าวกินแล้วเราเจอร้านที่มันอร่อยถูกใจอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ
มันเป็น feel good อะ
มัน success อะเนาะมันแบบ
มันรู้สึกมีความสุขอะ
เหมือน mission complete
อืม
อืม
จริงๆคือ ยิ่งแบบ ไม่ได้ plan อะไรเงี้ยแล้วเรามาเจอร้านที่มันแบบ โอ้โหแล้วหิวจริงนะนี่คือแบบไม่ได้กินข้าวกันมาเลยอะแล้วอยู่ๆแบบ
จริง
มาเจอร้านนี้ที่มันแบบมันถูกใจอะพอกินแล้วมันก็จะแบบมันฟินฟินแต่ก็ตรงกันข้ามนะ
ถ้า เจอร้านที่ไม่อร่อย
อืม
เราก็จะแบบหงุดหงิดอะ
ทั้งวัน
แล้วมันก็จะหาอะไรกินหลังจากนั้นก็คือไม่อร่อยแล้ว
จริงแล้วมันแปลกนะถ้าเจอมื้อที่อร่อยแล้วเรากินเยอะๆอะหลังจากนั้นอะเราจะมีความสุขเที่ยวสนุกแล้วมันจะไม่อยากกินอะไรแบบจุกจิกจุกจิก่
ใช
แต่ถ้าเจอไม่อร่อยขึ้นมาปุ๊บ
มันจะมีคำพูดติดปากด้วยนะ
แวะแม่งอยู่นั่นอะ ว่าอะไร
นี่ขนาดกูหิวนะเนี่ย ร้านเนี้ย
<laughs>
นี่ขนาดกูหิวนะ
แล้วร้านนั้นนะก็จะเป็น
เนี่ย เป็นตาบาป
บางทีอ่ะ เออบางทีอ่ะร้านนั้นนะเขาอาจจะแบบ ผิดพลาดนิดหน่อยอ่ะแต่ร้านนั้นเราจะไม่ไปอีกเลย
อืม
เออ ในตอนนี้คือทุกคนก็กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะ
ดูดิหมดไปหน่อย
ตอนนี้คือ ข้าวหมดไปสองโถ
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้คือไม่เหลือวิญญาณแล้ว
ยำชะคราม
อืม
อะไรที่มันเป็นใบชะครามอร่อยมาก
เขาจะมีวิธีทำว่าอาหารอร่อยอ่ะกับวิธีทำอาหารไม่อร่อยอ่ะแตกต่างกันวิธีทำอาหารอร่อยก็คืออย่างเงี้ย
คือยังไง อืม
เนี่ยแล้วก็ชี้ลงอาหารใช่ปะส่วนวิธีทำอาหารไม่อร่อยก็ทำเหมือนกันนะ
อืม อืม
แล้วก็ <laughs> โยนทิ้งบนโต๊ะเลยเคยมีคลิปอยู่อะ พอยกโต๊ะอย่างนี้แหละแล้วก็โยนปุ้ม
เราชอบก๊อปคอนเทนต์คนอื่นมาเล่น
เอา เราก็ทำตามคนอื่นทั้งนั้นนะ
ไม่
นี่ก็กินอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย กินน้อยสุด
ไม่กำลังทำวิธีการอาหารอร่อยอยู่
แล้วเลือกนั่งใกล้กันด้วยนะ
ไม่พูดไม่ทัน
นี่อ่ะ คนนี้เขามีคอนเซปต์เมื่อกี้คุยกันอยู่ เขาชอบทำตัวไฮโซติดดิน เวลาไปไหนไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบเห็นแบบว่าคุณป้าที่เขาแบบทำตัวธรรมดามาทำธรรมดาธรรมดาแต่มาฝากเงินแบบหลักล้านหลักสิบล้านหรือไปขายทองแล้วก็แบบชอบทำตัวติดดินแต่งตัวธรรมดาธรรมดา
เขาจะมีคอนเซปต์ของเขาเลย เขาจะมีการเสกจิตอยู่ทุกวันเสกจิตว่าฉันน่ะเป็นคนรวยที่ติดดิน
อืม ว่า เออ
พยายามใช้ของอะไรที่มันดูติดดินแต่ว่า
ติดดินติดดินดูแบบ cheap cheap
จริงๆแล้วเวลาไปทำใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูรวย
เออดูรวย
เขาอยากให้คนอื่นอ่ะพูดบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนรวยที่ติดดิน
เออ
อันเนี้ยคอนเซปต์
แต่
ติดดินแล้ว
เหลือ
เหลือ
รวย
<laughs> ถึงราชบุรีแล้วนะครับเวลาตอนนี้คือ 4:30 นะฮะเราอยู่กันที่บ้านคุณ ทิวากรเทพธรรมนะครับ เนี่ย คุณพ่อคุณทิวากรนะฮะ เราแวะมาหาพ่อก่อนดูดิคือ ของเราไม่มี plan จริงๆการเที่ยวแบบ no plan แวะไปเรื่อยๆเข้าวันที่2แต่ยังไม่ไปไหนเลย
ยังไม่ไปไหนยังอยู่ภาคกลางอยู่เลยยังไม่เข้าเขตใต้เลย
<laughs>
<laughs> 2 วันแล้ว
ใจนี่ถึงบ้านยัง
อยู่บ้านแล้ว
เหรอ
ใช่เพราะพรุ่งนี้วันเกิดแม่ไง
อ้าววันเกิดแม่วันที่เท่าไหร่
พรุ่งนี้
13รับหน้าที่เลยนะขับรถคืนนี้
ยาว
ยาวๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปถึงใต้
8-9 ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวลอง search ดูก่อนจากตรงนี้ไปเราก็จะยิงยาวแล้วล่ะประมาณ600โลทุกคนใช้เวลา8ชั่วโมง
ร้านนี้
35 นาทีเฮ้ยไปถึงตีหนึ่งไม่นานมากงั้นจองเดี๋ยวหาจองที่พักเลยถึงประมาณตีหนึ่งตีสอง
มีตุ๊กตาไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคไม่นานมากไม่นานมากเดี๋ยวเราจะยิงยาวเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะไปถึงกี่โมงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูด้วยนะครับไป
ตอนนี้แวะปั๊มกินกาแฟครับที่อเมซอนอีกหนึ่งรอบอเมซอนก่อนเข้าเพชรบุรีตอนนี้ทุกคนลงไปสั่งกาแฟเรียบร้อยแล้ว
ชาร์จไม่ได้หรอ
ใช้ไม่ได้มันมีแต่ อันชาร์จเร็ว แล้วก็แวะนั่งทำงานกันแป๊บหนึ่ง
PTT Station Free Wi-Fi ป่ะ ก็คือนี่เหรอแล้วก็ลูกค้าทั่วไป อ่ะเกิดเรื่องเกิดราวล่าสุดนั่นก็คือ
โคตรฮามากเขามาหลังเราตั้งนานนะ
เข้าสู่ เอาเข้าสู่ช่วงก่อนช่วงเกิดแต่กับกู
ล่าสุดก็คือแวะพักที่ปตท
อากาศ สั่งกาแฟ
นั่งทำงานสั่งกาแฟที่อเมซอนเกิดอะไรขึ้นอ่ะเล่า
พนักงานเรียกให้ไปเอาน้ำ
กาแฟฉันยังไม่ได้เหรอ
บอกว่ากำลังเข้าไป
นี่ไงเพิ่งมาไปเข้าห้องน้ำมา กาแฟยังไม่ได้เหรอเนี่ยเราฟังเรื่องเล่าเรา
อ่ะเราฟังเรื่องเล่าฟังเรื่องเล่าคือพวกเราสั่งกาแฟคนละแก้วแม็กก็สั่ง
ฟัง
black coffee น้ำผึ้งมะนาวดังนั้นมันจะมีรสชาติเปรี้ยวไม่เหมือนกาแฟอื่นๆเสร็จปุ๊บแล้วแม็กก็ปล่อยเลยแล้วแม็กก็มานั่งทำงานอ่ะพวกนี้เขาก็จะไปนั่งรอดูออเดอร์
ใช่
อยู่ดีๆมันมี
คนหนึ่ง
คุณพี่คนนึงตาลุงก็ได้
ลุงเลย
เข้ามาสั่งต่อจากพวกเราสั่งเสร็จปุ๊บสั่งทีหลังนะแต่พวกนี้ยังไม่ได้นะพนักงานเขาก็ทำทำแล้วก็เสิร์ฟเอาแก้วมา
เอามีวางสามแก้ว
อาวางไว้สามแก้วแล้วไงต่อ
เออแล้วเขาอ่ะ
เขาก็เรียกคิว
เออไม่เรียกไม่เรียกแล้วลุงอ่ะก็หยิบ
เหรอ
กาแฟไง
หลอดแล้วก็แกะ
อ่ะแก้ววาง
คือเขาวางไว้ก่อนเขา
เออวางไว้ก่อนแล้วเขาไม่เรียกใครสักคนเลยลุงก็หยิบหลอดจิ้มเลยดูดดูด
วาง เออ
ไม่ถามแล้วก็ทำได้อย่างนี้แล้วรสชาติแปลกๆมันไม่ใช่แก้วตัวเองอีโถง รสชาติแปลกๆเนาะแล้วเสร็จแล้วพนักงานพูดว่าไง
เออ
พี่คะมันไม่ใช่ของพี่ แล้วลุงนั่งแก้เขินอ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อเอง
เดี๋ยวพี่ซื้อเองพนักงานบอก90 บาท
แล้วทำหน้าอย่างเงี้ย
90บาทเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ซื้อเองใจใหญ่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่ซื้อเองกินให้ตาแข็งเลยพี่
ช่วงเกิดแต่กับกู
เกิดแต่กับกู
แล้วถือเอสเปรสโซ่ร้อนไปแก้วหนึ่งเอสเปรสโซ่ร้อนด้วย
สองแก้วเลยเหรอ
ตอนนี้ใจสั่นแล้วมึงจับพวงมาลัยอย่างนี้แล้วมึง
พนักงานเขาถามนะว่าพี่สั่งร้อนไปไม่ใช่เหรอคะ
หรอสั่งร้อนเหรอ
ใช่
ใช่
แต่ดูดเดียว โอ้ย
ตอนนี้สั่นแล้วมึง
กูจะบ้า
คืนนี้จะนอนไหม
กูรู้ละที่มาของประโยคคำว่ามีสติก่อนสตาร์ทนะครับ ก่อนสตาร์ทรถนะ
มีสติก่อนจะทำอะไรทุกอย่างค่ะ
ก็เลยต้องรอกาแฟใหม่อีกแก้วหนึ่ง
นี่
แล้วพนักงานหันมากระซิบรอแป๊บรอแป๊บ
เมนูต้นกำเนิดอ่ะทุกคนไปหาลองกันได้ อเมริกาโน่
ไม่สรุปของฉันเขาไม่ได้
น้ำผึ้งมะนาวเพิ่มเจลลี่น้ำผึ้ง
ได้สั่งฝากไปถามบินสั่งกี่แก้ว
อ่ะ สรุปอีกคนหนึ่งยังไม่ได้
บินอ่ะเขาไม่ได้ให้บินมาเขาจดเอา
เขาไม่ได้ให้บินมาเขาบอกเขาโจทย์อันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาขอรหัสไวไฟเขามา
ต้องไปดูดิว่าเขาได้จดเปล่า
ขอบินที่เขาจดอ่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเลย
มอคค่ามึงไม่ได้สั่ง มึงพูดลอยๆกูเห็นกูจำได้ มา part สองเลยช่วงเกิดแต่กับกู
เกิดแต่กับกู
แล้วเป็นคนจ่ายตังค์นะเอาแบงค์พันวางปึ้ง
เป็นคนจ่ายด้วย
เป็นคนจ่าย
เลี้ยงด้วย
เลี้ยง
แต่ไม่ได้สั่งให้ตัวเอง
ไม่ได้สร้าง
กูได้ยินว่ามันพูดว่ามอคค่าแต่มันพูดลอยๆข้างหลังใช่ไหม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 
ไม่ได้บอกเขาอย่างนี้ใช่ไหม
เออแต่มันไม่ได้บอกเจ้าพนักงาน สรุปคือสั่งแต่สั่งแบบไม่ได้สั่งกับพนักงานสั่งกับเพื่อน
นี่สั่งอยู่ข้างหนูเนี่ย
มึงสั่งครั้งมึงสั่งมึงไม่ได้บอกพนักงานกูเป็นพยาน
กูบอกมอคค่าเย็น
กูได้ยิน
แล้วกูจะสั่งกับพวกมึงทำไมล่ะ
มึงหันมาสั่งกับกู
แล้วเป็นคนพูดบอกว่าตั้งสติก่อนทำอะไรทุกอย่าง
มีสติก่อนจะทำอะไรทุกอย่าง
โอเคจบ
ถึงเกิด
ช่วง เกิดแต่กับกูภาค 2
กูจะสั่งกับมึงจะพี่อะไรกันล่ะ
ก็มึงหันมาสั่งกับกู
ก็มึงสั่งอยู่กูก็ให้มึงสั่งคนเดียวไง
อ่ะกูผิดกูผิดกูผิด
รู้ก่อนจะโทษตัวเองหัดรู้จักโทษคนอื่นก่อนซะบ้าง
ไปเดินทางกันต่อ
เรามาอัปเดตกันนิดนึงนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ บอกเวลาก่อนแล้วกันกี่โมงวะ สามทุ่มเจ็ดนาทีนะครับเราอยู่ที่
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์แวะเติมน้ำมันนะครับ
1,030 บาท
เต็มถังหมดไป 1,030 บาทเหรอคืออันเนี้ยปั๊มเนี้ยมันไม่มีเบนซิน 95 เราเติมแก๊สโซฮอล์95 ไปเนาะมันก็จะถูกกว่านิดนึงเต็มถังเราแค่ 1,030 บาทเองถือว่าถูกนะหรือว่าเราจะเปลี่ยนมาเติมแก๊สโซฮอล์กันดีวะ
3 ชั่วโมงยังประจวบอยู่เลย
มันถูกไง คาดการณ์ว่าเราจะถึงที่สุราษฎร์ธานีประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นนะครับ
ตีสองครึ่ง
ก็ ตอนนี้
เป็นกำลังใจให้
เราเดินทางกันก่อนอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้เก็บภาพอะไรมาฝากนะทุกคน ประมาณนั้น
ไปกันต่อ
นะครับ ไปกันต่อเดี๋ยวแวะให้เพื่อนทิ้งขยะเข้าห้องน้ำก่อน
อ่ะฝากเพลงก่อน
หวัดดีครับทุกคนขณะนี้เวลา ตีหนึ่งกว่าๆนะครับเราถึงสุราษฎร์ธานีแล้วครับ เราได้ทำการ เช่าเป็นบ้านพักไปนะครับ ก็ยกหลังเลยแบบนี้ก็สะดวกสบายดีเดี๋ยวออกมาให้ดู นี่ แบบนี้นะครับก็มีหลายห้องนอนทุกคนสามารถ เลือกห้องนอนได้เลยนะฮะ มันดึกแล้วเสียงดังมากไม่ได้ ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่านะทุกคนนะ นี่ ว้าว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  นี่คือคืนละ 2,000 กว่าบาทเองนะ ถูกมากเลยอะ ห้องน้ำเป็นไงบ้างไหนเปิดหน่อยนะ
โอ้ยเลิศเลิศ
เนี่ย ก็เลิศนะ นอนโซฟาได้นะเนี่ย มีตู้เย็นหลังเริ่มเลย แล้วก็อันนี้ครัว คือเราอาจจะไม่ได้ใช้งานหรอกทางนี้จะลองเข้าขึ้นไปดูข้างบนหน่อย ไป ว้าวดีอ่ะ ดีนะ ถือว่าโอเคเลยโอ้ห้องนอนตั้งกี่ห้องอ่ะ
อันนี้ห้องน้ำ
อ๋ออันนี้มี4เตียง แล้วอันนี้ก็คือห้องใหญ่
เฮ้ยอันนี้ก็สี่
โอ้อันนี้ก็นอนได้ ความจริงเราก็มานอนรวมกันอยู่ห้องเดียวกันก็ได้เนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกัน
ใช่
จริง
ใหม่นะครับ
ห้องใหญ่
เอาเป็นว่าสำหรับเราว่า EP เนี้ยถือว่าเป็น EP แรกดีกว่าเดี๋ยวขอจบ
มา
EP นี้
วันแรกอ่ะเป็น EP แรกวันนี้อีก EP หนึ่ง <laughs> เพราะว่ายาวมาก
กี่ชั่วโมง
ก็ว่างั้นแหละเหมือนกัน
วันละ EP
กี่ชั่วโมง ขับรถมา
แล้วแต่ตัดต่อเลยอยากจะตัดอะไรยังไง
มีอะไรข้างล่างจะเอาลงอีกไหม
ว่ากันไป นะครับ
ตกอีกแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงแล้วเราจะไม่ได้บอกคนดูเลยนะว่าเรามี plan เปลี่ยน plan จะไปแอบจะไปต่างประเทศด้วยเอ้ย
ทำไมกูรู้สึกหิวอ่ะ
ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะอ่ะโอเค ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ EP นี้นะพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมนะครับบ๊ายบาย
จะสระผมว่าต้องสระตอนเช้า